หนึ่งวันของการเป็นเทรดเดอร์เป็นอย่างไร มาดูกัน กาแฟได้แล้ว แปดร้อย โอ้ หนึ่งพันกว่าดอลลาร์ อืม
ก่อนทำไมดู
สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนพี่น้องชาวเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาตามติดชีวิตการเป็นเทรดเดอร์ของเทรดเดอร์แทนนะครับว่า lifestyle แต่ละวันแค่วันเดียวทำอะไรบ้างนะมาดูกันนะฮะว่าความยากลำบากของการเป็นเทรดเดอร์นี้มันโหดร้ายแค่ไหน <laughs> อยากให้ทุกคนชมจนจบนะครับรับรองว่าบันเทิงแล้วก็สนุกสนานแน่นอนนะครับไปชมกันตื่นเช้ามานะครับก็ต้องแบบปวดหัวนิดหน่อยกับลูกมาปลุกนะฮะงัวเงียงัวเงียงุงิงุงินะฮะก็เตรียมตัวไปเข้าห้องน้ำนะครับตอนนี้นะตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟันนะครับโอ้โหตื่นเช้ามาจับแปรงฟันกันเลยอันดับแรกนะทาถูทาถูยาสีฟันโฆษณาต้องเข้าแล้วแหละยาสีฟันอ่าตื่นเช้ามาก็ต้องมาทำธุระส่วนตัวนะทุกคนนะนั่นแหละแปรงฟันเข้าไปยี่เขี้ยวเข้าไปเออแปรงไปเทรดเดอร์แทนนั่นแหละห่อหน้าหาป้อ <laughs> แล้วแปรงไปแปรงไปล้างแปรงฟันนะฮะเสร็จแล้วไปไหนต่อเสร็จแล้วไปไหนต่อเปิดประตูต้องไปเช็ดหน้านะฮะนี่มันก็จะมีอีกห้องหนึ่งนะปิดประตูเหียนั่นแหละเช็ดหน้าอันนั้นผ้าถุงเมียนี่หว่า <laughs> อ่าเช็ดเช็ดหัวทำไมไม่ได้หัวเปียกสักหน่อยนี่ดูความหล่อหน่อยอ่าแค่หูพันหูขี้หูเยอะโดนเบียร์โดนเมียบ่นเยอะอ่าแต่งหน้าแอปแบ๊วอย่างอืมหล่อแตะหล่อแตะไปมาก่อนมาถึงก็มาส่องลูกเลยเฮ้ยเล่นเกมอยู่แล้ว
เฮ้
นี่เกมอะไร
แล้วก็ทานอาหารนี่ดู
อันนี้คืออะไร
นี่อาหารเลย
อันนี้เกมอะไรเกมทหารเกมอะไรครับ
มันคืออาหาร
มันคืออาหารพูดไม่รู้เรื่องตื่นเช้ามานะครับผมก็ต้องมาดูกลุ่ม Telegram นะครับแจกซิกแนลแล้วก็ดูกราฟประจำวันนะครับเพื่อที่จะพาลูกเขาทำกำไรนะชีวิตของเทรดเดอร์แทนก็ประมาณนี้ ตื่นเช้ามาก็มาไล่เช็คข้อความเลยจ้าว่าลูกเป่าเขาส่งการบ้านเป็นยังไงอวดผลงานเป็นยังไงก็มาไล่ดูไล่เช็คจากนั้นผมก็มาไล่ลงซิกแนลให้เพื่อนๆนะครับ เป็น guideline แล้วก็แล้วก็รอติดตามผลตอน บ่ายอีกทีนึง สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ ร้าน coffee กับพี่หญิงนะฮะ ร้านร้านที่นี่กาแฟอร่อยมาก เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวไปถ่ายเออ นะอันนี้ครับ อันนี้คือเจ้าของร้าน นี่เจ้าของร้านคนสวยนะฮะ ฝากร้านด้วยใครอยู่แถวสันปุเลยนะ มาอุดหนุนพี่พี่หญิงเขาได้นะครับ
มาให้กำลังใจหน่อย
เย่ ผมมากินกาแฟที่นี่ทุกวันเกือบทุกวันนะฮะ เพราะว่าอร่อยมากนะครับ แถวนี้ไม่มีที่ไหนอร่อยไปกว่าร้านนี้แล้ว
ขอบคุณนะคะ
หายากหายากเออ
ขอบคุณพ่อเลี้ยงแทนนะคะ
บรรยากาศภายในร้านของพี่หญิงนะครับ ร้านกาแฟ หนึ่งหกแปด Coffee นะครับ ก็เป็นสไตล์บ้านๆนะครับ เรียบง่าย อยู่ง่าย แลดูอบอุ่นนะครับ นี่เห็นโลโก้ร้านเลยเนี่ย หนึ่งหกแปด Coffee กาแฟได้แล้ว อืม อร่อย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ พี่หญิงครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
หลังจากที่ผมซื้อกาแฟของพี่หญิงเสร็จแล้วนะครับ ผมมีอีกหนึ่งหน้าที่ก็คือต้องมาช่วย ภรรยาเปิดร้านนะครับ ก็จะวุ่นๆหน่อยแบบนี้นี่แหละ สวัสดีทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่เซเว่นสาขาสองอ่า สันปุเรยนะครับ อยู่กับแม่ค้าคนสวยนะครับ คนนี้เป็นอ่า ศิษย์พี่ผมเองฮะ ผู้คุมอำนาจการเงินของผม เอ่อตอนตื่นเช้ามาต้องช่วยช่วยช่วยพี่เขาเอ่อ อะไรนะ เตรียมของขายขนมครกนะครับ ลูกพี่ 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 ลูกพี่เปิดร้านกี่โมงครับ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดโมงนี่ฮะ เจอกันได้ที่ เอ่อเซเว่นตรงนี้นะฮะ สาขาสองท่ารั้วนะฮะ ขายหมด ขายหมดก่อนก็อดนะฮะ ปกติขายประมาณห้าชั่วโมงก็คือหมดแล้ว นี่ต้องจุดเตาวอร์ม
เฮ้ยเฮ้ยเพียนจอยอยู่ จอ
ทำอะไร
พูดละพูดละพูดละ
นี่ครับที่ยิงอ่าเทรดสดไปนะฮะ วันนี้พาทุกคนทำกำไรได้ อ่าเท่าไหร่เนี่ย แปดร้อยโอ้หนึ่งพันกว่าดอลนะไอตัว ยู เจ นี้ แบบว่าโดนโดนกินตับวิสุดท้ายนะทุกคน happy หมดเลยนะเนี่ย เนี่ยบวกมาสองวันแล้วครับสุดยอดครับโอ้โหบางทีอ่ามีแต่ไม้ใหญ่สุดยอดนะพุงกลางเทรดแบบนี้แจ่มเลยครับถ้ามันลากยังไงมีเวลาคิดซอยดี เออสุดยอดนี่คืออาหารเทรดเดอร์นะครับก็คือ มาม่า มาม่า อร่อย อืม อืมอืมอืม กลางวันไม่กินแล้วอาหารเร่งด่วน ไม่ต้องกินกินหรูอยู่ดีอะไรมากให้มันอิ่ม
เย้
หลังจากกินมาม่าเสร็จแล้วนะครับก็เป็นช่วงบ่ายๆแดดแรงๆเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็ล้างรถดีกว่าอะไรเงี้ย ล้างไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะทุกคนก็คือไม่มีสบู่ <laughs> ก็ล้างน้ำเปล่านี่แหละ นะล้างไป ล้างรถวันนี้นะ แบบ ร้อนก็ร้อนแล้วก็แบบว่า อะไรนะ เปอะกระเด็น วิถีเทรดเดอร์ ไม่แล้วใจครับ ต้องขับรถไป ร้านล้างรถนะครับ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา เฮ้ย
ตอนเด็กก็สู้เก่งนะ
ตอนเด็กก็สู้ก็กัดอย่างเงี้ยนะพี่ปกติ
หลังจากที่ผมไปล้างรถแล้วนะครับ ก็ช่วงเย็นแล้วพอดีนะครับ ผมก็พาเด็กๆไป เขื่อนแม่กวงนะครับ ไปสัมผัสบรรยากาศธรรมชาตินิดๆหน่อยๆ มีความเย็นๆอยู่นะครับ เพราะว่าฤดูหนาวแล้ว ตอนนี้นะครับผมก็มาเที่ยวที่เขื่อนแม่กวงอีกแล้วนะครับ เป็นสถานที่ผมชอบมาผ่อนคลายมากที่สุดนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเมื่อเราเห็นดอยเห็นแม่น้ำอะไรเงี้ยรู้สึกว่า เป็นเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาตินะครับ รู้สึกว่ามีพลังงาน นะ รอบๆดอย สุดยอดเลย ไม่ค่อยอีกอย่างที่นี่เขาจะชอบมาวิ่งกันด้วย ชอบ อ่าที่นี่เห็นข้างหลังผมครับ ข้างหลังก็จะเป็นวัดดอยสะเก็ด นะครับ ที่นี่รอบๆก็จะเป็นแบบ วิวดีสวยงาม สามร้อยหกสิบ องศา สวย อ่าเดี๋ยวไปแล้วนะ ทางข้างหน้าผมนะครับจะเป็นทางที่เขาชอบวิ่ง ขึ้นไปไปอีกด้านหนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่วิ่งนะเดี๋ยวจะพาไปชมอีกด้านหนึ่งโดยการขี่รถยนต์ไปง่ายดี เดินแค่นี้ก็เหนื่อยมากแล้วทุกคนเหนื่อยเหนื่อย รู้สึกว่าไม่ได้ออกกำลังกายบ่อยนะครับ มันทำให้เราเป็นหืดหอบเป็นความดันโลหิตได้ง่าย นะ อยากจะฝากบอกทุกท่านด้วยว่า โปรดรักษาสุขภาพด้วยนะครับ อ่าตอนนี้นะด้านหลังผมก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ตรงหลังนู้นมันจะเป็นไอ้ที่ผมว่าอะไรนะ อีกฝั่งหนึ่งของแม่กวงนะ ที่นี่ ดูสุดยอด ใครอะ ฮะ ใครอะ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะทุกคนเพราะตอนนี้มันเย็น อาทิตย์ก็จะตกดินแล้วนะครับทุกคนเห็นปะ ที่ตกดินสวยมาก เออต้องไปรายงานผลการเทรดสดวันนี้แล้วก็ซิกแนลต่างๆในกลุ่ม Telegram เดี๋ยวมาดูกันนะ หนึ่งวันของเทรดเดอร์แทน
Yeah, my cup half full, but that's only cause of ice. If I want it, I'ma cop it, I ain't worried about the price. If you really, really cared, then you shouldn't have left that night. Now you all up on my phone saying shit ain't feeling right. It's okay, it's okay, it's okay. I feel the same, yeah, I feel the same, it's okay.
จากที่ผมไปเที่ยวมาแล้ว อีกหนึ่งหน้าที่คือต้องมารับเมียกลับบ้านนะครับหลังจากขายขนมครกเสร็จแล้ว
นะนายครับ นายครับเป็นนะ
ขนมครก อ่ะกินเลยลูกกินเลย
แบบเผ็ดน่ะ
อันนี้อยู่ข้างร้านเมียผมนะ อันนี้ชื่อหมาล่าอะไรนะฮะ
หมาล่าลุงโจครับ
หมาล่าลุงจอ
ครับผม
โอเคมาอุดหนุนกันได้นะ
จะได้เห็น
โอ้พริกเผ็ดมาก
ลูกค้าสั่งเผ็ดมาก ลูกค้าชอบกินเผ็ดกัน
ตัวเล็กหลับนะครับตอนนี้ หลับคารถ แม่ค้าวันนี้ขายได้เท่าไหร่ แม่ค้ากลับนัดแม่ค้าขนมครก ปิดจ็อบ <laughs> นับยอด นี้นะฮะคือเทรดสดกับเพื่อนๆในกลุ่ม Telegram นะทุกคน เออทุกทุกอย่างเนี่ยสองชั่วโมงนะ อีกหนึ่งกิจกรรมยามว่างของผมนะครับนั่นก็คือ การเต้นบีบอยนะครับเป็นสิ่งที่ผมเอ่อทำมาอย่างต่อเนื่องแต่ก็พุงก็ไม่ลดสักทีแต่ว่าก็ยังเต้นอยู่เพราะอะไรเพราะผมใจรักนะครับ เออเดี๋ยวมาดูกันนะ
As I walk in the shadow of death, sixteen men on a dead man's chest. Your host this eve, Mister H O T N I S. You get splashed with the tech. Nobody go till the guard say so. You got a second to mug, you run for the dough. Before I blow back off the map contact, you didn't know stack could get down like that. Rewind from test rocket launcher. Yes, Mister Meth.
ผมรู้สึกว่า เหนื่อยมากทุกคน เล่นเป็นท่าๆไปแต่ว่า ก็ไม่คอมโบต่อเนื่องสักที สงสัยต้อง ฝึก อีกสักเดือนสองสามเดือนมั้งเนี่ยกว่าที่จะปรับตัวได้ ผม โอเคครับทุกคนหลังจากที่ ทำกิจกรรมทั้งวันแล้วนะก็วันนี้ก็จะมารายงานผลเนาะว่า ในหนึ่งวันเนี่ยที่ผม เทรดสดหรือเป็นวิถีเทรดเดอร์เนี่ย วันๆทำอะไรกันบ้างอ่ะหลังจากที่ที่เราคุยกันว่าจะมาดูผลลัพธ์เนาะ ก็ อย่างวันที่สิบสามนะครับผม ส่งซิกแนลไปเนี่ยประมาณห้าร้อยเหรียญเนาะประมาณสี่ไม้นะครับผลลัพธ์ก็คือนะครับผมผมรับผลลัพธ์ผลลัพธ์ ตามนี้เลยจ้าปิดจ็อบสวยๆถ้าทุกอย่างเทรดสองชั่วโมงนะมันมีไม้หนึ่งนี่เท่าทุนนะครับก็กำไรวันนี้เนี่ยโดยรวมประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์หรือราวๆ สี่หมื่น บาท ผมตีไป ห้าหมื่น บาทแล้วกันนะเพราะว่า เดี๋ยวนี้เรทอัตรา เรทอัตราบาทก็ประมาณสามสิบแปดบาทสามสิบเจ็ดบาทก็ประมาณนั้นแหละนะครับ ก็ถือว่าปิดจ็อบได้ดีนะครับทุกคน happy กันหมดเลยนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมเนี่ยบอกว่าบวกมาสองวันแล้วสุดยอดนะครับเทรดแบบนี้แจ่มเลยนะครับ ก็จะมีแบบเนี้ย ทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะเทรดสดนะเทรดสดประมาณสองชั่วโมงเนี่ยแหละก็คือแบบถือออเดอร์ยาวๆ ผมจะบอกซอยไม้ซอยอะไรก็มีหมดนะครับอย่างที่ผมอัดคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันคือวันศุกร์ของวันที่สิบสี่นะทุกคน ก็วันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายนะที่ผมอยากจะทำคลิปปิดของคลิปนี้นะครับ ก็โดยรวมนะทุกคนโดยรวมเนี่ย ที่ผมส่งซิกไปนะสำหรับวันที่สิบสี่นะฮะ ก็คือมีประมาณนี้นะมีประมาณสี่ไม้นะครับมีเล่นขานิดหน่อยนะ โดยรวมนี่ ก็คือบวกหนึ่งไม้สองไม้สามไม้สี่ไม้นะครับก็คือ บวกหมดเลยนะครับ แจ่มมากนะครับสี่ไม้รวดนะครับ สุดยอดครับพักผ่อนเลยวันนี้แล้วก็บวก เอฟ เอ็กซ์ ด้วยนะครับ สองไม้ติดนะครับ อ่า ถ้าเราไปดูคอมเมนต์เนี่ยทุกคนก็จะแบบว่า ส่งการบ้านกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะทุกคนเพราะว่าบวกกันเยอะมากนะครับคนที่ตามนี่ก็บวกกันหมดเจ๊งด้วยกันกับรวยด้วยกันนะผมมันก็จะมีบางวันที่เทรดเสียนะครับแต่สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ผมเทรดปังมากนะครับปรับรูปแบบการเทรดสดแบบใหม่โดยการเทรดสองชั่วโมงนะปกติจะเทรดทีละห้านาทีห้านาทีนะครับต้องมาโฟกัสแต่ว่าช่วงนี้ไม่ไม่โฟกัสแล้วครับเพราะว่าผมต้องการมีเวลาอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกเมียนะครับให้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าผมอยากมีช่วงเวลาตอนเย็นแล้วก็ตอนหัวค่ำการเทรดอ่ะผมจะพยายามเทรดให้น้อยลงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราจะไม่กดดันมากแล้วก็มีเวลาให้กับลูกเผ่า อ่าเฉพาะเวลาด้วยก็ไม่ได้ทิ้งกันหรอกก็คือเราก็มาทำ ทำกำไรไปด้วยกันแล้วก็จอยไปด้วยกัน enjoy ไปด้วยกันแบบนี้ครับ อ่า ก็ทั้งหมดนี้นะครับผมก็ ตั้งใจมานำเสนอให้ทุกคนนะว่าการที่เราจะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จได้เนี่ยก็คือมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายแค่ว่าเรา ต้องมีวินัยในการเทรดแล้วก็มีประสบการณ์ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะมีความรู้อย่างเดียวก็ไม่พอนะทุกคนมันต้องมีประสบการณ์มีกึ่นด้วย นะก็ อยากจะฝากทุกคนด้วยนะครับ เส้นทางอย่างนี้มันมักโหดร้ายนะสำหรับน้องๆมือใหม่ผมอยากให้ทุกคนเข้ามาในกลุ่ม Telegram ในกลุ่มปิดก็ดีกลุ่มเปิดก็ดีนะเพราะว่า ผมจะได้มาช่วย guideline นะครับในแบบของผมและเพื่อนๆเอาไปประยุกต์ใช้ในแบบของตัวเองได้ นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะอ่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Tan Official กันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้หรือวิดีโอการเทรดวิดีโอ vlog เทรดวิดีโอ อะไรต่อมีอะไรนะครับลองคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ดูนะครับเพื่อเป็นไอเดียในการทำคลิปดีๆต่อไปนะทุกคนนะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย